Saturday.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับโฟมอีกแล้ว ซึ่งก็มาด้วยที่สภาพหน้าสดแบบนี้เลยนะคะ ก็คือว่าตามชื่อคลิปเลยก็คือเราจะมาทดลองมาร์กหน้า 7 วัน 7 คืน มาร์กไปเลยยาวจริงๆ คือก็เห็นคนแบบหลายๆ คนลองมาร์กหน้ากันแบบติดต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า ผิวหน้ามันดีขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ปะคราวนี้เนี่ยผมยังไม่เคยที่จะลองแบบมาร์กทุกวันขนาดนั้นเนื่องจากว่าอะไรราคามาร์กมันก็แบบแพงกว่าที่เราแบบมาทาสกินแคร์นู่นนี่นั่นอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าก็ดูสภาพหน้าตอนนี้ ก็เลยเหมือนแบบต้องการการบำรุงที่แบบเร่งด่วน ผมก็เลยจะมาลองมา 7 วันดูแล้วก็มาดูการเปลี่ยนแปลงว่าเอ้ยพวกแบบริ้วรอยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะช่วยไหมมันจะหายไหมผิวหน้าจะดีขึ้นหรือเปล่า วันแรกเดี๋ยวจะใช้เป็นบานโนบากิตัวนี้ โอเค วันนี้ก็วันที่ 4 แล้วนะคะ กับการที่จะมาร์กหน้าก็เท่าที่เห็นก็คือว่าผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แต่ก็มีสิวขึ้นมาด้วย แต่ว่ารู้สึกว่าสิวมันยุบลง เร็ว ก็หลังจากที่ลองมาร์กหน้าติดต่อกันมา เอาจริงๆ ตอนแรกจะทำ7วัน แต่คราวนี้นับไปนับมา รู้สึกว่ามันเกิน 7 วันก็อาจจะแบบเกินประมาณ 10 เพราะว่าก็อาจจะมีบางวันที่โฟมแบบลืมไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็พยายามมาร์กมาต่อเนื่องนะคะประมาณ 10 วันได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะขึ้นโชว์ให้ดู ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันก็คือเหมือนประมาณว่ารอยสิวเนี่ยมันค่อนข้างจางลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ว่าก็ยังมีรอยอยู่ ไม่ใช่ว่ารอยหายไปเลย 100% นะคะ แล้วก็เรื่องรูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยโฟมรู้สึกว่ามันก็ยังมีอยู่ แต่สัมผัสแรกที่รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงแน่นอนก็คือหน้ารู้สึกว่าหน้าแบบ มันนุ่มมันเด้งขึ้นอะไรเงี้ยมันดูรู้สึกว่าอิ่มรู้สึกว่าได้รับการบำรุงที่เต็มที่มากๆ ซึ่งมาร์กวันแรกอะตอนที่โฟมมาร์กไปวันแรกพอตื่นขึ้นมา มันก็พวกสิวพวกอะไรเงี้ย อันที่มันแบบมีสิวมันเหมือนสิวมันกำลังจะเต่งออกเหมือนกำลังจะอักเสบเงี้ย พอมาร์กไปอะมันยุบลงนะ แต่ว่าก็จะทิ้งรอยไว้บ้าง ก็ยังจะมีรอยอยู่ แต่ที่เห็นได้ชัดแบบมากๆก็คือหน้านุ่มหน้าฟูหน้าแบบอิ่มน้ำตื่นมาแล้วแบบหน้าสุขภาพดีมากๆอะเหมือนกินน้ำวันละ2ลิตร3ลิตรเลยอะไรเงี้ย ซึ่งก็ค่อนข้างชอบมากๆนะคะ แล้วก็มาร์คที่โฟมใช้เนี่ยก็จะใช้เปลี่ยนแบรนด์ไปเรื่อยๆเนาะ ตามที่ทุกคนเห็นอะไรก็คือไม่ได้แบบเจาะจงว่าแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งแต่ว่าถ้าให้เลือกแล้วแบบพอใช้แล้วแบบชอบอะโฟมชอบเนื้อของบาโนบากิซึ่งมันจะเป็นเนื้อเหมือนแบบเจลลี่แล้วก็น้ำในน้ำ essence ในซองค่อนข้างเยอะคือให้เยอะมากๆนะคะแล้วก็จริงๆแล้วการมาร์กหน้าที่ถูกวิธีเราต้องมาร์กหน้าตามเวลาที่ข้างซองเขาเขียนนะ ถ้าข้างซองเขาเขียนบอกว่าให้มาร์ก15 นาทีก็แค่ 15 นาที ให้มาร์ก20 นาทีก็ 20 นาที ให้มาร์กครึ่งชั่วโมงก็ครึ่งชั่วโมง เราต้องอ่านนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะมาร์กแล้วก็ลืมไปเลย การที่เราแบบมาร์กแล้วเราก็มาร์กทิ้งไว้เนี่ย มันไม่ใช่sleeping mask อะมันเป็นแผ่นมาร์กใช่ปะมันก็จะทำให้แบบจากที่จะทำให้หน้าเรามันชุ่มชื้นอะมันก็จะดูดน้ำจากหน้าเราอะ ออกไป หน้ามันก็จะไม่ได้ชุ่มชื้นเหมือนเดิมอะไรเงี้ย คือก็จะต้องอ่านวิธีการใช้อะไรเงี้ยให้ดีเนาะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าการมาร์กหน้าทุกวันมันก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะเปลืองเงินมากๆ เพราะว่ามาร์กแผ่นหนึ่งก็ 20-30 บาทแล้วอะไรเงี้ยถ้าเปรียบเทียบกับการใช้ครีมอะไรเงี้ยก็เอาจริงก็มาทุกวันใครอยากจะมาทุกวันก็มาได้นะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะทุกคนก็มาทุกวันได้เลยก็การที่โฟมมาร์กอันนี้นะคะโฟมไม่ได้ใช้สกินแคร์อะไรเลยเพื่อที่อยากจะลองดูว่าถ้าสมมติว่าเราแบบมาร์กอย่างเดียวโดยที่เราไม่ทาครีมอะไรเงี้ยมันจะช่วย ให้หน้าเราแบบกลับมามีสุขภาพที่ดีกลับมาช่วยแบบเรื่องลดสิวลดริ้วรอยอะไรเงี้ยได้ไหมนะคะซึ่งก็ตามที่คุณเห็นนั่นแหละว่ามันก็ช่วยได้บ้างแต่ว่าเอาทางที่ดีก็คือใช้ควบคู่กับพวกครีมพวกอะไรที่เราใช้แบบประจำน่าจะ ดีกว่ามันน่าจะเห็นผลที่แบบว่าเร็วมากกว่านะคะเป็นการลองที่10 วันสำหรับโฟมก็คือมันยาวนานมากเลยเพราะว่าเราต้องทำแบบเป็นประจำประจำทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วก็อยากให้โฟมลองทำอะไรที่แบบว่าลองทดลองครีมตัวนี้ตัวเดียวให้ดูหน่อยลองแบบนี้สัก7 วันให้ดูหน่อย 3-4 วันอะไรอย่างงี้ให้ดูหน่อยก็บอกมาได้เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีครีมอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะสำหรับคลิปต่อๆไปนะคะว่าโฟมจะมารีวิวอะไรมาทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนก็อย่าลืมติดตามนะคะอย่าลืมกด subscribe ให้ช่องโฟมด้วยนะแล้วก็ไปก่อนละสำหรับวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบาย